เมื่อ 40 ปีที่แล้วนะคะ พระองค์เสด็จมาแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ พวกป้าก็มานั่ง ล้อมพระองค์ท่าน ท่านก็บอกว่า ไม่มีโรงเรียนใช่ไหม แล้วท่านจะเอาหนังสือมาให้อ่าน ทุกคนที่เข้าไปท่านก็เรียกเข้าไป เป็นยังไงจ๊ะ อ่านหนังสือดีไหม มีใจความว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ถาม เราก็ภูมิใจว่า เราได้มี อาจารย์ที่ว่าเป็นถึงแม่ของแผ่นดินนะคะ
นางอารีถ้ำแก้ว ชาวบ้านอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถ่ายทอดความทรงจำ เมื่อครั้งที่เธอได้รับพระมหากรุณาธิคุณ เป็นนักเรียนคนหนึ่ง ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้พระราชทานการสอนด้วยพระองค์เอง เช่นเดียวกับนายพิชัยอยู่เย็น ซึ่งเคยอยู่ที่สวนผักล่างอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ยังจดจำถึงเรื่องราวที่สำคัญที่สุดในชีวิต
วันนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระบรมราชินีนาถเสด็จมาที่ โรงเรียนชาวไร่ตอนนั้นนะครับ ท่านก็เข้ามาประทับก็เรียกให้เด็กๆมาอ่านหนังสือถวาย ท่านก็ยื่นหนังสือเปิดหนังสือมา หนังสือก็วางอย่างนี้ท่านก็เปิดเอาอ่าน ให้ฟังสิจ๊ะ ผมก็อ่านลุยไปเลยอ่านได้ นะเนี่ยอ่านถวายเสร็จแล้วท่านก็ถามนะเนี่ยถามว่า อยากเรียนไหมจ๊ะ ผมก็บอกอยากครับ
เรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสอนหนังสือราษฎรด้วยพระองค์เองนี้ แม้นกาลเวลาจะผ่านไปกว่า 40 ปีแล้ว แต่ก็เป็นประจักษ์พยานที่แจ่มชัด ถึงพระราชฤทัยรักการศึกษา และความใส่พระราชฤทัย ในเรื่องการศึกษาของราษฎร โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสในการเข้าถึงระบบการศึกษาหลักของประเทศ นอกจากนั้น นับแต่พุทธศักราช 2519 ได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งแหล่งเรียนรู้ ที่ราษฎรสามารถมาศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ได้ด้วยตนเอง ลักษณะห้องสมุดอเนกประสงค์ ที่พระราชทานชื่อว่า ศาลารวมใจ ทรงคัดเลือกหนังสือประเภทต่างๆ พระราชทานไว้ในศาลารวมใจด้วยพระองค์เอง ให้มีพร้อม ทั้งความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประเทศ ประวัติศาสตร์ วรรณคดี ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และความรู้ด้านเกษตรกรรมต่างๆ ทรงใส่พระราชฤทัยในเรื่องสื่อการศึกษา ทรงคัดเลือกภาพที่ใช้ติดฝาผนังเพื่อประกอบความรู้ บางครั้งทรงอ่านหนังสือบันทึกลงในแถบบันทึกเสียง พระราชทานไว้ในศาลารวมใจ โปรดให้จัดตั้งศาลารวมใจไว้ในภูมิภาคต่างๆรวม7แห่ง ปัจจุบันแม้นระบบการศึกษาจะพัฒนาไปมาก ราษฎรสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลการศึกษาได้ด้วยตนเอง ศาลารวมใจก็ยังเป็นแหล่งค้นคว้าความรู้ที่สำคัญของกลุ่มครูและนักเรียน และยังเป็นศูนย์รวมชุมชนในการฝึกหัดศิลปาชีพและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน พระราชฤทัยรักการเป็นครูของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ความใส่พระราชฤทัยในการส่งเสริมการศึกษาของชาติ โดยเฉพาะการศึกษานอกระบบ เพื่อให้ราษฎรด้อยโอกาสได้เข้าถึงแหล่งความรู้ จนถึงการทรงสนับสนุนการเพิ่มพูนความรู้ในลักษณะการศึกษาตลอดชีวิต ล้วนเป็นต้นแบบของนักการศึกษาที่แท้จริง